แล้วก็ทีมการมีประสบการณ์สูงมากผ่านลีกระดับ ความยากมากๆของที่บราซิลนะครับแล้วก็จบฤดูกาลที่สวยด้วยนะครับก็มี character ที่เขาชอบมีสไตล์การเล่นที่เขาเขาต้องการในสู่ทีมนะครับเป็นมี character ที่พร้อมที่จะชนะตลอดเวลานั่นคือเหตุผลหลักๆที่เขามาเขามั่นใจว่า คุณภาพของของลูคัสจะมาทำให้ ยกระดับทีมได้อย่างแน่นอนสำหรับฤดูกาลนี้ครับแล้วกับการแถลงข่าวแนะนำตัวนักเตะโควต้าต่างชาติ คนล่าสุดนะครับของสโมสร ครับก็ เราใช้ช่วงเวลาของ การปิดฤดูกาลแล้วก็ pre-season ให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะครับในการเฟ้นหาผู้เล่นที่จะมาเป็น ผู้เล่นใน ยุคใหม่ของสโมสรที่จะ ต้องบอกว่าเราต้องพร้อมที่จะกลับไปท้าทายกับบัลลังก์แชมเปี้ยนให้ได้นะครับแล้วก็กับผู้เล่นรายนี้ เป็นผู้เล่นใน วัยที่ ไม่ใช่ ปลายทางที่มาเล่นไทยลีกนะครับเป็นวัยที่เขากำลังเริ่มต้นนะครับเขาชื่นชมกับลีกไทยและได้รับการติดต่อเขาชื่นชมกับความมุ่งมั่นของสโมสรเขาชื่นชมกับสถานะของสโมสรนะครับแล้วก็ เป็นนักเตะที่ผ่านการสเกากับโค้ชกาม่าซึ่ง เดินทางกลับช่วงปิดฤดูกาลแล้วก็ไล่ดูผู้เล่นนะครับซึ่งรวมไปถึงวิลเลียนพ็อปที่เซ็นสัญญาไปแล้วลงด้วยนะครับก็นี้เป็นรายล่าสุดที่ที่ ที่ทางโค้ชได้เห็นแล้วก็โค้ชแล้วก็ ใช้เวลาในการเจรจาสัญญาอยู่หนึ่งนะครับจนก็ตัดสินใจมาร่วมเรานะครับสำหรับโปรไฟล์เขาที่ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ที่เป็นนักเตะที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับก็ ลงเล่นอย่างต่อเนื่องเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเคยเป็นเด็กฝึกหัดของอะคาเดมี่ของพารามัสนะครับพาไปรัสนะครับแล้วก็เล่นอยู่บาวิสต้านะครับลงไปที่ให้อยู่ที่วาสโกดากามาด้วยแล้วก็ลงเล่นทีมแอตเลติโก แล้วก็จบที่สี่ได้ขึ้นชั้นเป็น ซี เอ ด้วยแต่เขาตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางเปลี่ยนทิศทางเพื่อมาท้าทายกับความ สำเร็จใน ชีวิตการค้าแข่งของเขากับสโมสรเราอันนี้ก็ต้องขอบคุณกับนักเตะด้วยนะครับ ลูคัส โรชานะครับซึ่งซึ่งเดี๋ยวส่วนคุณภาพของเขาจะเป็นยังไงแล้วแผนการเล่นจะเข้ากับระบบแบบไหน ซึ่งทางโค้ชได้วางแผนได้อย่างไรเดี๋ยวเราฟังกับโค้ชกามาครับผมขอเกริ่นคร่าวๆว่าที่มาที่ไปของนักเตะคนนี้นะครับซึ่งผมเชื่อว่า ถ้าทุกอย่างลงตัวเนี่ยเขาอาจจะเป็นหนึ่งในเส้นทางที่เป็นตำนานของหลังของเราของสโมสรเลยก็ว่าได้นะครับขอบคุณครับนะครับแล้วก็เขาจะพยายามทำให้ดีที่สุด เข้ากับทีมให้ดีที่สุดแล้วก็จะนำความสำเร็จมาสู่สโมสรให้ได้นะครับคือความ ท้าทายของเป้าหมายของการเล่นของเขาครับ
ครับผมอ่ะอีกสัก
คุยกับสอบถามกับเพื่อนๆนักเตะบราซิลหลายต่อหลายคนนะครับถึงเกี่ยวกับวงการฟุตบอลเอเชียและรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับก็ทุกคนพูดเป็นในทางที่ดีมากๆว่าเขากำลังจะได้เล่นในลีกที่ที่ดีนะครับแล้วก็สโมสรที่ใหญ่นะครับแล้วก็เชื่อมั่นได้ว่าเขาจะสามารถยกระดับตัวเองได้ที่นี่ยกระดับฝีเท้าขึ้นอีกได้ที่นี่แล้วก็พัฒนาตัวเองแล้วก็นั่นทำให้เขารู้สึกว่าโอเคเขาน่าจะมีความสุขกับการเล่นที่นี่แล้วก็พัฒนาตัวเองรวมไปถึงการได้ความสำเร็จที่จะเกิดกับลีกที่นี่รวมถึงสโมสรครับ
ครับผม
ทีวีโอเคไหมฮะ
ทีวีเรียบร้อยนะครับ
ทีวีโอเคนะครับ
โอเคนะครับต่อไปเป็นภาพนิ่งครับ โฮช่านะครับ เจ้าของความสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรนะครับในตำแหน่งกองหลังนะครับเซนเตอร์แบ็กนะครับ
ทีวีโอเคนะครับ
เรียบร้อยนะครับอ่ะต่อไปเป็นคิวภาพนิ่งครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ ครับนะครับ